สำหรับเคสนี้นะคะก็คือน้องลีโอค่ะ น้องลีโอเนี่ยเป็นบูลลี่นะคะ น้องน่ารักมาก ขี้อ้อนมากค่ะ เนี่ยหมอตรวจอยู่ก็อาซออ่ะ อันนี้เนี่ยเนี่ยเอาอ๋อต้องให้หมอเล่นด้วยนะคะ ก็น้องเนี่ยมาทำวัคซีนต่อเนื่องนะ เพราะว่าเจ้าของอะซื้อมาจากฟาร์มนะคะ แล้วก็ฟาร์มเนี่ยเขาฉีดวัคซีนมาให้แล้วล่ะ ก็มาทำวัคซีนต่อเนื่องที่หมอนะคะ ขี้อ้อนมาก อยากจุ๊บหมอตลอดเลยนะคะ นอกจากทำวัคซีนแล้วเนี่ยก็น้องก็มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังด้วยนะคะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพวกไรขี้เรือนแห้งนั่นแหละนะคะ หมอก็เลยจัดการให้น้องเนี่ยกินเนกาดนะคะ ซึ่งตัวเนกาดนะคะ ที่หมอป้อนก็จะเป็น Nexgard Spectra นะคะ ยาก็จะได้เรื่องเห็บหมัดนะคะ ไรหู ไรขี้เรื้อนแห้ง ไรขี้เรื้อนเปียก ได้พยาธิหนอนหัวใจ แล้วก็ยังเคลมเรื่องเกี่ยวกับพยาธิตัวกลมได้สี่ชนิดด้วยนะคะ ซึ่งไอตัวเนกาดเนี่ยนะคะ ก็จะออกฤทธิ์นานหนึ่งเดือนนะคะ เออ ก็มีความน่ากินสูงแหละเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ฉีดวัคซีนกันไปนะคะ ไม่ร้องเลย ไม่งอแงเลย แล้วก็แถมยังกินยาง่ายมากๆด้วย ไม่ต้องป้อนเลย กินเองเลยนะคะ อ่า แต่ว่าเวลาป้อนพวกยาพวกเนี้ยนะคะ ก็แนะนำว่าต้องคอยดูน้องด้วยนะคะ มันจะมีเศษเล็กๆน้อยๆ บางทีเขากัดน่ะ กัดออกมามันแตกก็ชี้ให้เขาทานนะ จะได้ไม่เปลืองยานะคะ